สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์วอลเลย์บอลชายซีเกมรอบรองชนะเลิศนะครับ ไทยก็แพ้เวียดนามไปแบบสุดมันนะครับ สามต่อสอง เซต แต่มีเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับ กับขาประจำในการเชียร์วอลเลย์บอลชาย โดยคุณกายปรีชาชาญนะครับ นักข่าวไทยที่ไปเขียนข่าว และอยู่ในสนามวอลเลย์ซีเกม ได้ออกมาโพสต์นะครับว่าชื่นชมสปิริตการเชียร์ก็คือพี่ดักแด้นะครับ กองเชียร์เวียดนามราวๆ สองพัน คนนะครับในสนามส่งเสียงกันดังสนั่น แต่ฝั่งมีแค่เขาคนเดียว ทั้งๆที่ทีมตบชายไทยนำเวียดนามห่างเซตแรก ยี่สิบสามต่อสิบหก ก็ต้องปรบมือให้พี่ดักแด้นะครับ ขาประจำของเราเห็นบ่อยมากนะครับ เห็นทุกครั้งเลย อาทิตย์นี้แกก็มาเชียร์สาวไทยอีกแน่นอนครับ ชื่นชมนะครับพี่ดักแด้ สปิริตสุดปังมากครับ